P R Lampang P R Lampang P R Lampang P R Lampang.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันแล้วนะคะ
ครับ
กับรายการพ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์ค่ะ และสุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นพ่อเมืองมีเรื่องเล่า Outdoor กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เราจะพาไปพบแล้วก็ไปดูบรรยากาศด้านนอกห้องส่งกันบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะและสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันค่ะกับท่านรองจำลักษ์กันเพชรนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามาบันทึกรายการกันตอนนี้เนี่ยแบบ outdoor กันจริงๆ เพราะว่าที่แบบว่าโล่งแจ้งเลยนะคะ
ครับ คือนะ
ค่ะที่เราอยู่ตรงนี้นะคะแบบไม่ได้ outdoor ที่ไหนไกลเช่นเคยค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์ราชการนะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดลำปางของเราค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยลำปางของเราโดยเฉพาะที่ศาลากลางเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบว่านอกจากเป็นที่ทำงานมีกี่ชีวิตคะท่านรองคะที่เราอยู่กันเนี่ยก็เป็น
เรานับไม่ถ้วน
ทุกหลายหน่วยมากๆนะคะก็น่าจะเกือบพันเหมือนกันนะคะถ้ารวมๆนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นนอกจากเป็นที่ทำงานและน่าจะบอกว่าเป็น
ศูนย์บริหารราชการนะ
บ้าน แล้วก็หลายท่านบอกว่าใช้ชีวิตเนี่ยเสาร์อาทิตย์ด้วยเหมือนเป็นบ้านหลังนึงเหมือนกันนะคะดังนั้นตอนนี้ทางจังหวัดค่ะก็เลยมีแนวคิดนะคะว่าเราจะทำให้ที่ทำงานของเราได้มีความสุขใครไปใครมาใครมาใช้บริการต่างๆ
ครับ ครับ
ก็จะมีความสุขมองไปทางไหนก็สวยงามอย่างที่ตอนนี้เรามี การพัฒนายังไงบ้างคะท่านรองคะ
ก็สืบเนื่องจากว่า <coughs> ทางกระทรวงมหาดไทยก็มีนโยบาย ให้ ปรับปรุงในเรื่องสถานที่ทำงานเรื่องการบริการพี่น้องประชาชนรวมทั้ง โครงการต่างๆในเรื่องการส่งเสริมอาชีพด้วยนะฮะ คือในที่ทำงานเนี่ยนอกจากจะทำเป็นที่ ทำงานแล้วเนี่ยยังบริการพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องมีมุมที่ทำให้เป็นตัวอย่างของพี่น้องประชาชนอย่างเช่นบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองอะไรพวกนี้
อืม อืมค่ะค่ะ
การทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทางจังหวัดก็เลยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชัชวาล ชัยบุตรเนี่ยท่านก็บอก ดังนั้นเราก็ต้องมาปรับปรุงสารกลางเราที่ทำงานเนี่ยนะครับแล้วก็ที่บริการประชาพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีความน่าอยู่ขึ้นนะครับ ก็โดยการปรับสภาพภูมิทัศน์นะฮะก็มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะฮะพิจารณา
ค่ะ
หลายๆคนก็จะเสนอให้ทำโน่นทำนี่นะฮะทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเวลาพี่น้องประชาชนมาก็จะได้
อืม อืม
สบายหูสบายตามีที่นั่งพักมีสถานที่บริการน้ำดื่มมีเครื่องดื่มห้องน้ำห้องท่าก็ต้องสะอาดสะอ้าน
อืม อืม
ตอนนี้ของเราก็ตึกก็เกือบเท่าไหร่ละ30 กว่าปีนะ
ค่ะ
ฮะ30 ปีก็ทรุดโทรมไปตามลำดับนะฮะแต่ว่า
อืมอืม
เราก็มีการบำรุงดูแลรักษานะฮะ ก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์แล้วก็ได้เกิดความสุขนะฮะมาแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมัน มาแล้วที่โน่นก็ห้องน้ำเหม็นที่นี่ก็เหม็นอะไรเหม็น
อืมอืม
ผมเคยได้ยินคำพูดนะฮะ เวลาเขาไปพูดถ้าไปที่ห้องน้ำไหนเหม็นเนี่ยก็จะมีบางทีก็ได้ยินคำพูดมาโอ้กลิ่นเหมือนอำเภอเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
ก็เป็นภาพเก่าๆแต่ตอนนี้ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเราก็ปรับปรุง
อืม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 
ถ้าใครพี่น้องมาที่ ศาลากลางนี่ก็จะเห็นว่าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเสียงเพลง
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งทำมานานแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เข้าห้องน้ำแล้วก็ผ่อนคลายไปเบาๆเสียงเพลงเบาๆไปนะฮะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่มันชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็เน้นให้พวกเรา มาช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นจะให้แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลคนเดียวก็ไม่ไหว
อืม
ก็ต้องหลายๆหน่วยงาน มาแบ่งเบาภาระและช่วยกันรับผิดชอบ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความประทับใจของพี่น้องประชาชน
ค่ะก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเราก็เคยจัดประกวดด้วยนะคะในศาลากลางของเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
ประกวดก็จะมีรางวัลให้
จะมีต่ออีกไหมคะ จะมีต่ออีกไหมคะท่านรอง
ก็คณะกรรมการชุดนี้ก็จะไปพิจารณา
อืมอืม
แล้วก็ไปช่วยกันทำคือถ้าไม่ประกวดเนี่ยมันก็ไม่มีการแข่งขันกัน
อืม
พอไม่มีการแข่งขันจะใช้รอแต่งบประมาณของแผ่นดินก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเวลาเรามาทำงานที่นี่ก็แต่ละส่วนนี่ก็เสียสละบ้างก็มาช่วยกันดูแลรักษานะครับเพราะ
ค่ะ
การประกวดก็จะมีการส่งเสริมให้มีการพัฒนาขึ้นนะแต่รางวัลก็ไม่มากอาจจะมีเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆ 3,000 4,000 5,000 หรือว่าเป็นโล่รางวัล
อืม ค่ะ
เป็นเกียรติยศให้นะฮะแต่ว่าประโยชน์ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งอย่างที่ท่านรองได้พูดไปนะคะนี่ก็คือในส่วนของศาลากลางน่าอยู่ภูมิทัศน์น่ามองนั่นเองนะคะทราบว่าจะมี2จุดหลักๆนะคะที่จะมีการพัฒนากันในช่วงแรกนะคะ
นะ
จุดแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะงบกลางนะตรงกลางนะ
อืมค่ะเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งเนาะ
อันนี้เราก็ปรับมาตั้งแต่
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะก็แต่ก่อนก็
เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยนะคะค่ะ
ฮะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็จะไม่มีมากขนาดนี้แต่เนื่องจากว่าพื้นที่เรามันมี
อืม
ความจำเป็นมีขาดแคลนเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาหลักสำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้นไม้ก็เลย ไม่ค่อยจะงดงามเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็คนดูแลรักษา ที่สำคัญก็คือ พืชบางตัวมัน มันไม่ทนแรงอ่ะ
อืมอืมค่ะ
นะไม่ทนแรง นี่เราใช้สวนนงนุชมาปรับปรุงให้นะ
ใช่ใช่ค่ะก็มีการออกแบบ
แต่เนื่องจาก สภาพ
ดินอะไรด้วยเนาะอืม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 ค่ะ
ดูแลไม่ค่อยเป็นหรือยังไงเนี่ย ลมหายตายจากบ้างก็มี
ค่ะ
นะแต่ก็ต้องค่อยๆดูแลรักษาไป
ค่ะ แต่ที่มีเพิ่มเติมตอนนี้คะ
ต้นนี้นี่ก็ได้รับการสนับสนุนจาก ท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
อืมทสจเนาะ
แต่ก่อนมันมีอยู่4ต้นแต่มันตายไปต้นหนึ่ง
อืม
นี่ท่านผมก็เลยบอกท่าน
ก็เลยเติมเต็มแล้วใช่ไหมคะ
เติมเต็มแต่โตไม่เท่ากัน
ค่ะค่ะ
นะมันก็เลยขาด 4ขาไป
อืม
ก็เลยมาเติมให้ครบ4ขา
ค่ะ อืมค่ะ
นะนี่วันนี้ของใหม่ๆหมาดๆเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้เห็นมีตั้งเป็นซุ้มตรงนี้
เป็นความคิด ไม่ ซุ้มนี่จะมาขายของหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่นะเดี๋ยวต้องถามนะคะว่า
นะ เนี่ยน้องโยนี่จะขายของไหม
ใช่ใช่นี่บอกว่าคนช่วยดูแลเรื่องภูมิทัศน์เหมือนกัน
นี่มือบริหารเลยอ่ะ
ค่ะค่ะพี่โอตอนนี้อันนี้เขาจะทำอะไรคะตอนนี้
เป็นที่ให้ถึงว่า เจ้าหน้าที่หรือว่าบุคคลภายนอกมาให้มานั่งพักหรือว่ามานั่ง
อืมพักผ่อน
รออะไร
เอานี่เอาศาสตร์มาปูนะเพราะว่าตอนนี้
<laughs>
รู้จักศาสตร์ไหมศาสตร์ก็คือเสือ
อ่าก็
นะ
ถ้าพูดถึงขั้นลมก็มีลมเหมือนกันนะคะลมเย็นๆเหมือนกันอืมค่ะ
ลมเย็น เขาออกแบบมานานแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็มีช่องลมให้หมุนผ่าน
ค่ะ อืม
ก็เป็น เขาเรียกอะไรจตุรทิศเหรอ
ใช่ค่ะ
สี่ทิศเป็น
และอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นที่สระน้ำที่อยู่ใกล้กับสวนอาหารที่ตรง
สระน้ำนั่นก็
ค่ะ
ต้องดูแลประจำเพราะมันมีจอกมีแหนมาเรื่อย
อืมค่ะ
น้ำมันไม่หมุนเวียนแต่เนื่องจากน่าจะมีปุ๋ยเยอะ ก็เลยจอกแหนเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะ
ก็เห็นว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะมีการพัฒนานะคะแล้วก็ปรับปรุงให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นใครไปแบบว่าใช้บริการโรงอาหารนะคะก็จะได้แบบว่าทานอาหารแล้วก็ทัศนียภาพที่ดีนะคะ
ครับ ครับ คือเห็นสภาพดีแต่กลิ่นน้ำไม่เน่า แต่น้ำเน่าเนี่ยหมดสภาพเลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ และเช่นเคยนะคะในวันนี้แน่นอนค่ะนอกจากที่ประเด็นเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ สารกลางน่าอยู่ภูมิทัศน์น่ามองแล้วนะคะ
ครับ
แน่ตามธรรมเนียมค่ะวันนี้เราก็จะแวะไปเยี่ยมและก็เดี๋ยวมีประเด็นอื่นๆที่อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันด้วยนะคะจะเป็นประเด็นอะไรบ้างและก็ไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวตามไปดูนะคะ
เนี่ย ครับ ครับ ครับวันนี้เราก็จะพามาเยี่ยม ศูนย์ดำรงธรรม
อ๋อค่ะ
โดยปกติเนี่ยคนที่มาเยี่ยมเนี่ยก็ มาเป็นม็อบ
<laughs> นักร้องเหรอคะ
เป็น <laughs> ไม่ใช่สายันสัญญาไม่ใช่ยอดรักนะฮะ
ค่ะศูนย์ดำรงธรรมของเรา
ศูนย์ดำรงธรรมเราได้รางวัลด้วยนะครับ
ใช่ใช่
เราได้ประเภทอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าที่รับผิดชอบ
เดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันค่ะ
ครับนี่
แต่เข้าไปเนี่ยจู่ๆแบบเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้อย่างนี้เข้าล็อกอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
กดไม่เป็นไม่นะเดินแล้วหัวชนเลยนี่ทันสมัยนะต้องมีกดปุ่ม
<laughs> ค่ะ
กดปุ่มนี้ด้วย
มีทั้งแบบว่ากด
อ๋อเรียกก็ได้นะ
อืมค่ะ
เอาเรากดนี้ก่อน
ค่ะ
ติ้งต่องนะ
อ่า
ไม่ข่าวไม่ออก
มัน
กดน้อยไปต้องกดแรงกว่านี้ <laughs> นี่นะครับมานี่มาถึงก็ถึงเลย
<laughs> ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็น information นะ
นี่เลยค่ะ ค่ะ
ของเราได้รางวัลอะไรนะ PTC ย่อมาจาก ศูนย์ราชการสะดวกปีไหนฮะ2565 66ได้ป่ะ ต้องรักษามาตรฐาน2
อื
ปีต้องรอนะ
ม ค่ะ
ตอนนี้ศูนย์ดำรงธรรมมีบริการอะไรบ้าง
ก็รับเรื่องร้องเรียน
เอาพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
นะมา
ค่ะ โอ้แต่นี่แบบ
เข้ามาร่มเย็นนะ
เย็นสบาย ค่ะ
ก็เปิดแอร์ตลอด นะ
<laughs> โอเคมีจุดไหนยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้น้อง
ครับผมก็จะมีจุดรับเรื่องนะครับตามแบ่งตามประเภทเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาที่เราสามารถให้คำปรึกษาได้ก็จะให้คำปรึกษาไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ครับผม
ครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยแจ้ง
แจ้งเบาะแส
เบาะแส
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ปัญหาความเดือดร้อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ตัวจริงป่ะ
ตัวจริง
จริง
ตัวจริงนะ
<laughs> ไม่ใช่แม่หมา
เดี๋ยวนะก็นี่มันคนละคนเนี่ยนะ
มันจะมีแบบว่าเวรใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า ใช่เป็นเวรผัดกันครับผม
ค่ะ
นางสาวเราก็ดูเอ๊ะนางสาว
รูปไม่ตรงปกเหรอคะกันนี่แบบว่า สวัสดีค่ะ
เบญญาภา
เห็นไหมเขาก็ไม่ตรงสักคนนะคะแบบว่ามีสลับกันแบบอย่างนี้นะ
อันนี้ปัญหาอะไรครับ
ค่ะ
ลูกค้าปกติโดยเฉลี่ยนี่มาวันละกี่คน
ประมาณ4 ถึง 5 คนครับ
4 ถึง 5 คนนะ
เฉลี่ยนะครับ บางวันก็ถึง10รายก็มี
แล้วเราก็
แต่ถ้าไปช่วงเทศกาลก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะ
ใช่ยังอยู่ วันจันทร์อังคารจะเยอะ
ส่วนใหญ่มันมาปัญหาเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาความเดือดร้อนทั่วไปครับเสียงดังรบกวนกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้จะแจ้งใครก็ศูนย์ดำรงธรรม
ใช่
ค่ะ
นะชื่อนี้ไพเราะมากศูนย์ดำรงธรรม
<laughs>
ก็เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องถ้ามาไม่สะดวกก็เนี่ย156
567ครับ
24 ชั่วโมงเลยนะ
คล้ายๆเหมือนเลข 1เลย1567นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ดำรงธรรมนำไทยใสสะอาด
มีกันกี่คนคะที่นี่
โอ้12 13คนเลยครับ
10 กว่าคนเลย
ใช่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะแต่ว่าที่ดูทันสมัยด้วยนะคะท่านรองคะแล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถมา
ใช่
ก็
มีเรื่องถูกใจ
ได้ผอ.ได้ทีมงานเรามีนิติกรให้ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะ ก็ใครเดือดร้อน จะปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายก็ให้คำแนะนำได้ดูแลแก้ไขปัญหาประสานส่วนราชการถ้าได้รับผลกระทบก็จะประสานให้หน่วยการดำเนินการ
ใช่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงมหาดไทยนะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
บรรยากาศนะคะของศูนย์ดำรงธรรมนะคะแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยประเด็นกันต่อกับท่านรองค่ะ
สวัสดีครับผมนายจำลักษ์ กันเพ็ชร์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ กระแสการออกกำลังกายวันนี้กำลังเป็นที่นิยมของทุกเพศทุกวัยครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันออกกำลังกายครับสำหรับผมแล้วผมก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานมาวิ่งออกกำลังกายส่วนการออกกำลังกายนั้นจะมีผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจอย่างไรเดี๋ยวขอเชิญพี่น้องมาชมกันครับ
การออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและจิตใจของคนเรา ในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลดีต่อสุขภาพและพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยจัดระเบียบร่างกาย รวมถึงทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และจะดีแค่ไหนหากในทุกๆการออกกำลังกายของเรา มีตัวช่วยในการชี้วัดความเปลี่ยนแปลง และผลลัพธ์ของการออกกำลังกายในทุกๆกิจกรรม พลิกโฉมตัวเอง พลิกโฉมประเทศไทยไปกับ Calories Credit Challenge ด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆในการสมัครและลงทะเบียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CCC เลือกวิธีสมัครโดยอีเมลหรือ Line กดเริ่มออกกำลังกาย สะสมแคลอรี่ แชร์ผลออกกำลังกาย โดยภายในแอปพลิเคชัน CCC เราสามารถเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เราปฏิบัติ เพื่อการประเมินคะแนนวัดผลค่าการเผาผลาญแคลอรี่ที่ถูกต้องแม่นยำได้ ร่วมพลิกโฉมตัวเองไปกับแอปพลิเคชัน CCC Calories Credit Challenge โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อพลิกโฉมประเทศไทยให้ประชาชนใส่ใจในการออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสม
การออกกำลังกาย มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันออกกำลังกาย โดยการใช้เวลาว่างของท่านให้เป็นประโยชน์ครับ ใช้เวลาของท่านนิดๆหน่อยๆในช่วงหลังเวลาเลิกงาน สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องทำเองครับ
ค่ะก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปเยี่ยมชมนะคะ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปางแล้ว แล้วก็ได้พักชมสิ่งที่น่าสนใจเมื่อสักครู่นี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะเห็นแวบๆนะคะ
ครับ
จากตอนนี้มีสื่อประชาสัมพันธ์เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ เห็นพรีเซนเตอร์ก็ว่าเอ๊ะจะใช่ท่านรองหรือเปล่านะคะก็เลยต้องถามดูว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ครับ ก็ตอนแรกเขาบอกให้ไปวิ่งแต่ใส่ธีมผิดไป
ค่ะ
เลยไปใส่ชุดปั่นจักรยานนะไหนๆไปแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนก็เลยใส่ชุดนั้นไปเลยของจริงฮะของจริง
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะของทางท่องเที่ยวและกีฬาค่ะที่เขามาเชิญชวนให้ตอนนี้เรื่องเทรนสุขภาพก็อยากให้หันมาสนใจยังไงบ้างคะค่ะ
ครับ ครับ ก็เขามีแอปพลิเคชันนะฮะก็ไปดาวน์โหลดได้
ค่ะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวรายละเอียดตามนี้นะฮะก็เป็นการวัดการใช้แคลอรี่ของการออกกำลังกายแล้วก็มีเมนูฟังก์ชันอะไรต่างๆหลายอย่างอยู่ข้างใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ดาวน์โหลดฟรีนะทีนี้ปัญหาของเราก็คือ เป็นเรื่องของสุขภาพตอนนี้คนทำงานทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องโรคออฟฟิศซินโดรมบ้างอะไรบ้างนะก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น บางทีเราทานอาหารเข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เรากินไปกี่แคลอรี่ ในขณะที่จะเอาออกก็ไม่รู้ว่าออกเท่าไหร่เพราะนั้น
อืม บางทีอาจจะเข้ามากกว่าออก <laughs> แล้วก็เหลือเยอะไว้ให้เรานะคะค่ะ
เข้ามากกว่าแน่นอนเพราะว่า ใช่แล้วก็บ่นโรคอ้วนโรคอ้วนนะเพราะว่าร่างกายก็ในความอ้วนเนี่ยจะทำให้สั่งสมโรค
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เวลาทำงานนั้นมันจะขาดประสิทธิภาพเรามัวแต่ไปรักษาตัวอะไรตัวมันก็
อืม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 
การออกกำลังกายเนี่ยเขาบอกสุขภาพดีไม่มีขาย
ค่ะ
อยากได้ต้องทำเอง
อืม
นั่นก็ ไปออกกำลังกายเขาบอกว่า แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปออกไปวิ่งหรือไปอะไรก็แล้วแต่ขยับร่างกายบ้างเดินบ้างการเดินนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกทำงานประจำเนี่ยทำงานออฟฟิศสำนักงานเนี่ยนะไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเนี่ย
อืมอืมค่ะ
ทานข้าวเสร็จก็มานั่งพวกนี้ก็จะมีอาการของการเจ็บป่วยมาก
อืม
เพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยไปออกกำลังกายกันใช้เวลาว่างเล็กๆน้อยๆหลังจาก
ค่ะ
เลิกงานบ้าง หรือวันหยุดอะไรเนี่ยนะครับหรือถ้าไม่มีวันหยุดจริง ทำกับข้าวไปอะไรไปก็ออกกำลังกายได้
อืม ค่ะ
แอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถ ช่วยคำนวณการใช้ การเผาผลาญของร่างกาย นะก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง มันง่ายฮะเราเพียงดาวน์โหลดไปแล้วก็ใช้
ค่ะ
GPS แต่เครื่องเราเนี่ยนะ
อืมอืม
นับจำนวนก้าวบ้างอะไรบ้างนะฮะก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีก็อยากจะให้พวก
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเราเนี่ย ได้ดาวน์โหลดเอาไปใช้ดาวน์โหลดฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ค่ะ
รายละเอียดอยู่ตามนี้นะฮะ
อืมค่ะ
ได้ทั้ง2ระบบ
ค่ะ
ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ
ค่ะจริงๆเราจะเห็นได้ว่าในยุคแบบ smart life แบบนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผู้สูงอายุต่างๆเขาก็เริ่มมีการใช้แบบสมาร์ทวอชนะคะเข้ามาด้วยเนาะเพราะว่าถือเป็นการได้บอกเรื่องของสุขภาพเราด้วยเรื่องของการจำนวนก้าวในการเดินต่างๆนะคะก็เห็นหลายท่านตอนนี้ก็มีการใส่สมาร์ทวอชเหมือนกัน
คือสมาร์ทวอทช์เนี่ยนอกจากจะไปดูเรื่องจำนวนก้าวการใช้แคลอรี่ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิตนะแต่นี้เทคโนโลยีมันสูงแต่ถ้าซื้อถูกๆนี่ก็
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
มันก็จะวัดไม่ได้หมดนะฮะก็ลองดูราคาที่มันสม เขาเรียกอะไรอ่ะพอฟัง
น่าเชื่อถือได้เนาะนี่พอเชื่อถือได้นะ
นะ ครับครับ แต่ความแม่นยำก็อยู่ในระดับที่ยอมรับได้
อืมอืมอืม
นะฮะ ทีนี้ถามว่าต้องมีไว้ทำไมต้องมีไว้เพื่อ เตือนเราว่าเอ๊ะขณะนี้เราความดันเราสูงขึ้นแล้วนะ
อืมอืมอืม
อัตราการเต้นหัวใจของเรามันเริ่มสูงขึ้นเราจะต้องมีการพักผ่อนอิริยาบถหรือว่าดูแลสุขภาพอย่างไร
อืม อืม
ก็ อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวนานสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นภาระใครก็ต้องดูแลสุขภาพ
อืม ค่ะ
ก็ต้องหมั่นออกกำลังกาย
งั้น และไหนๆก็ไหนๆนะคะในฐานะแบบว่าเดี๋ยวอีกละสวมบทบาทเป็นชาวบ้านอีกแล้วค่ะอยากจะรู้ว่าเห็นท่านรอง
นะ
smart แบบนี้เนี่ยมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะแบบทั้งเรื่องของการแบ่งเวลาเรื่องอาหารการกินหรือมีแบบตัวช่วยดีๆอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ก็หลักๆก็คือทาน เราอายุมากใช่ไหมหลักขึ้นไล่เลข5กันแล้วเนี่ย การรับประทานอาหารนี่ก็จำเป็น
อืม
เดี๋ยวนี้ เราจะไปเลือกทานพวกแป้งน้ำตาลเนี่ย
อืม
ต้องควบคุมให้ได้ ในเวลาทานข้าวเนี่ยกินโน่นก็อร่อยกินนั่นก็อร่อย
อืม
แต่ก็ควรจะกินกับเยอะๆสมัยก่อนตอนเด็กๆกินกับเยอะไม่ได้โดนตี
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นตาลขโมยนะฮะ
จะหมด อืม
กลัวเป็นตาลขโมยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เราก็ติดจากการกินข้าวมาเยอะนะหลายคนเห็นว่าทำไมลงพุงพุงออก
อืม อืมอืม อืม
ลองงดแป้งลงพวกอาหารประเภทพวกแป้งนะฮะแล้วก็น้ำตาลเนี่ย
อืม
ลดลงแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่า พุงเราก็จะไม่ออกร่างกายเราก็จะ
อืม
firm ขึ้น และที่สำคัญก็ต้องออกกำลังกายก็ไม่จำเป็นต้องหักโหมครับผมมาทำงานผมก็ใช้วิธีไม่ขึ้นลิฟต์
อืมค่ะ
ก็เดินจากชั้น 1ขึ้นชั้น 4ขากลับก็เดินลง จอดไปติดต่องานหรือไปที่ไหนก็จอดรถไกลๆแต่ลูกน้องพยายามขับไปจอดถึงหน้างานทีต้องจอดไกลๆแล้วก็เดินนะฮะ
อืมอืม อืมอืมอืม
คือวันนี้นี่บ้านเราคนเราสมัยใหม่เนี่ย ถ้าไม่มีที่จอดรถให้โวยเลยร้านค้าก็ขายของไม่ได้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพวกนี้นะฮะแล้วก็ทานอาหารนอนให้เป็นเวลา
อืมอืม อืม
แอลกอฮอล์ก็ดื่มได้ไหมก็ได้ฮะแต่ว่าดื่มในจำนวนที่
อืม อืม
พอสมควรอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าไม่ดื่มได้ก็ดีเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องความเครียดเราต้องบริหารจัดการความเครียดให้ดี อย่าไปเครียดให้คนอื่นเขาเครียดแทนเรานะฮะถ้าเราไปเครียดหมดก็ ความเครียดเนี่ยทำให้ระบบการทำงานของร่างกายมันจะสูญเสียไป
อืม ค่ะ
เพราะนั้นก็ทำจิตใจให้เบา สวดมนต์ไหว้พระได้ก็ทำนะก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระนะฮะ นี่สังเกตมาเสียงติ้งต่องติ้งต่องมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่มีเสียงเอาแปลว่าจริงๆจะเข้าห้องก่อนเนี่ยต้องมีกดกระดิ่งด้วยกดเสียงด้วยนะ
แกคงไม่รู้นะฮะ
ใช่อันนี้คือแบบสดๆเลยนะคะแบบจะเห็นได้ว่าก็จะมีผู้มาใช้บริการเนาะ
สดๆเลย เหงื่อแตกมาเลยนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะอีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายแล้วนะคะในช่วงของรายการนะคะแน่นอนค่ะแบบว่าด้วยความที่ท่านรองก็แบบสุขภาพดีด้วยแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยเห็นล่าสุดนี้ก็ได้เป็น ตัวผู้นำทีมนักกีฬานะคะไปร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่ไหนยังไงคะ
ครับ ครับ ก็เป็นกีฬากาญจนบุรีเกม
ค่ะ
นะครั้งที่ 48 จัดแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ
นะก็ปีนึงจัด2ครั้ง
อืม
2 ปีจัด1ครั้งนะฮะ
ค่ะค่ะ
สำหรับปีนี้ก็จัดที่จังหวัดกาญจนบุรีคนจากนักกีฬาจากทั่วประเทศก็ไป ของเราจังหวัดลำปางเราก็ส่งนักกีฬาเข้าไป
อืม
20 กว่าชนิดกีฬาแล้วก็ส่งนักกีฬาเข้าไปร่วมประมาณ200กว่าคนโดยสมาคมกีฬาของเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้กรุณาให้มอบให้เป็นผู้แทนในไปร่วมในพิธีเปิดนะก็นำทัพนักกีฬาของเราไป ทีนี้200กว่าคนเอ๊ะทำไมเวลาดูจากทีวีทำไมมีน้อยมันเดินมากไม่ได้มันเต็มสถานที่
ค่ะ
สนามกีฬาเนี่ย บรรจุคนไม่หมดก็เลยคัดไปบางส่วนนะฮะก็ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะวันนี้ก็กำลังเริ่มการแข่งขันอยู่จะสิ้นสุดก็วันที่ 29 นะฮะ แล้วก็จะมีกีฬาคนพิการต่อก็เรียก การจะนิกาเกม
อืม
ผมก็ถามว่าการจะนิกาคืออะไรเขาบอกเป็นชื่อต้นไม้ เป็นต้นไม้ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืมค่ะ
ไปดูก็มีความแตกต่างฮะ บ้านเรานี่เป็นเมืองผ่านของเขานี่เป็นเมืองจุดเป้าหมายเลย
อืม
นั่นถ้าไปที่กาญจนบุรีเนี่ยก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยว ก็ลองไปนั่งรับประทานอาหารดูร้านที่อยู่ริมแม่น้ำแควนะ
อืม
โอ้ค่าใช้จ่าย บ้านเราถูกกว่าเยอะเลยจังหวัดลำปางเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวลำปางเนี่ยอยู่ที่นี่ค่าครองชีพต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปที่จังหวัดอื่นค่าครองชีพสูง
อืม
กับข้าวจานหนึ่งก็300-400 บาท แต่บ้านเราเนี่ย100 กว่าบาทไม่อยู่ได้สบายสบาย
ค่ะ
แต่ว่า เราก็อยากจะส่งเสริม ให้บ้านเราเนี่ยมันเหมือนบ้านเขา เพราะว่าเป้าหมายหมุดหมายเขาเนี่ยคน มันอยู่ติดชายแดนก็จริงแต่คนก็มุ่งที่จะไป
ค่ะ อืม
แต่ลำปางเนี่ยคนมาเนี่ยไปเชียงใหม่ฮะ นี่ก็พยายามที่จะทำให้ลำปางเนี่ยเป็นแลนด์ลิงก์ไม่ใช่แลนด์พาส ตอนนี้ก็พยายามที่จะทำ หากิจกรรม วันนี้ก็ประชุมอนุกรรมการกรอก็
ค่ะ
หลายฝ่ายก็พยายามที่จะหากิจกรรมที่จะมาทำให้ลำปางเราเนี่ย มีความเจริญแล้วก็เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืม
โดยเฉพาะสนามบินเนี่ย
ค่ะ
ทำไมจะต้องขยายรันเวย์ให้ยาวไปได้นะครับก็พยายามเสนอเรื่องนี้เข้าสู่รัฐบาลนะ
อืม ค่ะ
ก็คงใช้เวลานิดนึง
อืม
ถนนบายพาสอะไรต่างๆก็เริ่ม วันนี้ก็ประชุมเมื่อสักครู่ประชุมเร่งรัดงบประมาณรายจ่าย
ค่ะ
งบประมาณเราได้มาตัวบายพาสชุดแรกนะฮะอยู่ด้านหลังศาลากลางออกไปเนี่ยที่จะไปตัดที่
อืม
Lampang การ์เด้น ตอนนี้ก็ เริ่มเสร็จไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า ใช้งบประมาณที่มันผูกพันงบประมาณอีกสัก 2-3 ปีเนี่ยเราก็จะได้ใช้กันนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นความคืบหน้าของ บ้านเมืองเราในการพัฒนา
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะในช่วงของพ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์นะคะและเป็นพ่อเมืองมีเรื่องเล่า Outdoor นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะจริงๆต้องขอบคุณไปถึงสถานที่ของเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปางนะคะอยู่ที่ชั้น1ศาลากลางจังหวัดนะคะก็ท่านไหนที่คิดว่าแบบมีเรื่องทุกข์ร้อนใจไม่มีใครฟังก็มา
ครับครับ มาพูดให้ฟังได้นะฮะทีนี้ก็ยินดีรับเรื่องร้องทุกข์นะครับ
บอกที่นี่ ค่ะ
ทุกข์ของพี่น้องก็เราก็มีพนักงานบริการให้
ค่ะ
รับรองคลายทุกข์ได้ทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
เปิดบริการ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ
ค่ะหรือ1567สายด่วนนี้ก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองจำรักกันเพชรค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในสัปดาห์นี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะจะมีประเด็นอะไรบ้างและไปที่ไหนกันยังไงบ้างนะคะต้องฝากติดตามกันด้วยกันค่ะวันนี้ลากันแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณท่านรองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับครับขอบคุณครับ